บุญพา วาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้มาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขาน สืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ เรื่องบางเรื่องก็เข้ามารวดเร็ว จนไม่สามารถจับต้นชนปลายได้ ไม่รู้ว่าสิ่งใดมาก่อนมาหลัง มารู้ตัวอีกที เธอก็อยู่กับผมตลอดเวลา และนี่แหละคือที่มาของเรื่องนี้ วันนี้ขอเสนอเรื่อง ของฟรีหลอนสวัสดีครับ ผมตั้มครับ นักศึกษานิเทศศาสตร์ปีสี่ครับ ตอนนี้เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็รอแต่วุฒิอย่างเดียวเนี่ยแหละครับ เพื่อเอาไปประกอบอาชีพ ผมพักอยู่คอนโดแห่งหนึ่งครับ เรียนจบผมก็เลยว่าจะย้ายของกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดสักพักหนึ่งครับ คุณแม่ของผมก็มาช่วยย้ายของด้วยนะครับ ขณะที่เราขนของขึ้นรถกระบะกันอยู่นั้น ก็มีชายสองคนยกโซฟาขึ้นมาบนหลังรถกระบะของผมครับ พอดีวันที่ผมย้ายห้องอยู่นี้ มีห้องข้างๆครับกำลังย้ายของอยู่เหมือนกัน คอนโดห้องข้างๆของผมเนี่ย ปิดล็อกตายมานานแล้ว คล้ายๆว่าเจ้าของห้องซื้อไว้เก็งกำไร เวลาขายออกคนใหม่มาก็จะยกเฟอร์นิเจอร์ย้ายทิ้งหมดเลยครับ แม่ผมก็แอบไปเลาะๆเข้ามา ขอเฟอร์นิเจอร์อันนี้ได้ไหม ก็ได้โซฟาฟรีมาหนึ่งตัวครับ ยิ้มชื่นอกชื่นใจเชียว ขนของเสร็จก็ออกเดินทางกันครับ ขณะที่เดินทางอยู่นี้ วันนี้มีฝนปรอยๆลงมา แทบจะทั้งวันเลยนะครับ อากาศขมุกขมัว ทัศนวิสัยในการเดินทางไม่ค่อยจะดีเลยครับ ก็ต้องขี่รถช้านิดนึงนะครับ เราขี่รถออกผ่านตัวเมืองไปไกลพอสมควรครับ ช่วงนี้รถขับสบายมาก เป็นทางสี่เลนครับ ความยาวของถนนดูยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ทำให้ตาของผมสามารถมองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางเกาะถนน อยู่นานพอสมควรขณะที่ผมขับรถผ่านไปนั้น แม่ครับ แม่เห็นผู้หญิงคนนั้นไหมครับ มายืนกลางฝนทำไมก็ไม่รู้ แทนที่จะรีบข้ามถนนก็ไม่ยอมรีบข้าม มายืนเปียกฝนอยู่กลางถนนอย่างนี้ทำไมก็ไม่รู้เนาะ แม่หันขวับมามองหน้าผมอย่างจัง ฮะ หนูเห็นอะไรนะลูก แม่ไม่เห็นเลยนี่ลูก แล้วผมก็หันไปมองกระจกข้าง อ้าว นี่เธอหายไปไหนซะแล้วนี่ ผมก็ไม่คิดอะไรนะครับ ขับรถเดินทางไปต่อครับ แม่ผมปรับเบาะเอียงเพื่อจะนอนลาดให้สบายตัวสักนิดนึงครับ ขับรถไปนานพอสมควร บางทีแม่ก็ตื่น บางทีแม่ก็หันมามองหน้าผมครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ รถกำลังขับไปกำลังสบายเลย แม่เอามือมาคว้าที่ชายเสื้อของผม และกำชายเสื้ออย่างแน่น ขยุมที่มือเธอ แม่ มีอะไรครับ หรือว่าอยากเข้าห้องน้ำ บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแวะปั๊มข้างหน้าให้ แม่หน้าตาตื่น แต่ทำพูดอึกอักขึ้นมาว่า เออ อืม แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูก เอ่อ ขับรถดีๆนะ ถ้าไม่ไหวก็จอดนะลูก ตั้งสติให้ดีนะลูก ค่อยๆขับไป โห แม่ครับ ผมขับรถมาตั้งแต่เด็ก เรื่องแค่นี้ระยะทางกลับจากกรุงเทพไปถึงบ้านเรา ผมขับมาเป็นร้อยๆรอบแล้ว แม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ แม่นอนให้สบายเถอะครับ แล้วผมก็ตั้งใจขับรถ ส่วนแม่ผมก็ยกมือขึ้นพนม ยกท่วมหัว แล้วก็บ่นพึมพำพึมพำสักนิดหนึ่ง ปกป้องลูกช้างและลูกของลูกช้างด้วยนะคะ ให้ขับรถปลอดภัยถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ สาธุ แล้วแม่ผมก็ยกมือขึ้นไหว้พระที่แขวนอยู่กับหน้ารถของผม แล้วเธอก็ค่อยๆเอนตัวลงนอนต่ออีกครั้ง ผมไม่ตะขิดตะขวงใจเลยแม้แต่น้อย ขับรถมาถึงบ้านโดยปกติ ขณะที่ขนของเคลื่อนย้ายของเข้าที่บ้านนั้น ลูก ขนของเสร็จ แวะมาหาแม่ข้างหลังบ้านนิดนึงนะ มีอะไรครับแม่ แม่จะเล่าอะไรให้ฟังลูก ตอนที่หนูขับรถมาน่ะ หนูจำผู้หญิงที่ยืนกลางถนนตอนที่ฝนตกได้ไหม แม่เห็นเธอมาเกาะที่กระจกด้านขวาของลูกที่ลูกขับรถอยู่นี่แหละ เนื้อตัวมอมแมมถลอกปอกเปิก เลือดไหลเต็มตัว ที่แม่ตกใจกลัวที่สุดก็ตรงหน้าผากของเธอนี่แหละ ฉีกออกมาเห็นหัวสมองเลย แม่ตกใจกลัวแต่ก็กลัวลูกจะขับรถไม่ปลอดภัย ก็เลยไม่กล้าบอก แม่คิดว่าแม่เห็นคนเดียวนะ หนูต้องระวังตัวให้มากนะ แม่ครับ นี่มันโลกสมัยใหม่แล้วครับ แม่ยังเชื่ออะไรงมงายอีกเหรอครับ อีกอย่างผมว่าแม่พักผ่อนน้อยครับ เนี่ยช่วยผมขนของทั้งวันเลย แล้วก็ตาผ้ามัวอาจจะมองอะไรผิด แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับ เดี๋ยวแม่นั่นแหละ รีบไปพักผ่อนซะเถอะครับ อ่ะ ขึ้นบ้านได้แล้ว ขึ้นบ้านได้แล้ว หลังจากที่ผมขนของเข้าบ้านผมเสร็จแล้ว ก็มืดค่ำพอสมควรนะครับ ผมมาค้นของดู อ้าว ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้หน้ารถนี่เอง ผมเลยตัดสินใจเดินไปเอากระเป๋าตังค์ที่ลานจอดรถที่บ้านของผมครับ ผมเปิดสัญญาณรีโมท เปิดล็อกรถครับ และเปิดประตู และเงื้อไปด้านบนกดไฟ เพื่อเปิดแสงสว่างในรถครับ ฮะ นี่มันรอยอะไรเนี่ย จากกระจกที่ฝ้ามัว มีรอยคล้ายรอยนิ้วมือ ปาดยาวตั้งแต่หน้ารถที่ผมขับ จนถึงท้ายรถ แล้วมีแค่ฝั่งเดียว แค่ฝั่งเฉพาะคนขับรถเท่านั้น ผมก็ยืนมองอยู่สักพักหนึ่ง แล้วหยิบกระเป๋าตังค์ล็อกรถเสร็จก็เดินขึ้นบนบ้านเลยครับ ผมว่าจะออกมานั่งสูบบุหรี่ตรงนอกชานสักหน่อย นอกชานของผมเนี่ย เวลามองออกไปที่ลานจอดรถจะเห็นรถจอดทุกคันเลยนะครับ บนรถกระบะของผมครับ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งก้มหน้า ผมยาวปิดหน้าของเธอครับ ผู้หญิงอะไรจะมานั่งบนหัวรถกระบะของผมได้ ห้อยเท้าลงมา แล้วค่อยๆหันหน้ามาหาผมครับ เธอแสยะยิ้มให้ผม เลือดไหลเต็มตัวเธอเลยครับ ผมไม่รู้ว่าภาพที่เกิดเบื้องหน้าของผมเนี่ยมันคือภาพอะไร แต่ที่รู้ๆผมวิ่งเข้าห้องพระทันทีครับ ตอนเช้า แม่ครับ แม่ครับ ผมเจอดีเข้าให้แล้วครับ ผู้หญิงคนที่แม่บอก ผมเจอเธอแล้วครับ เธออยู่บนรถ เลือดท่วมตัวเลย เหมือนที่แม่บอกเลยครับ คือหัวของเธอถูกฉีกออก เห็นหัวกะโหลกเลยครับ แม่ครับ เราจะทำยังไงดีครับ ไม่ต้องกลัวลูก เดี๋ยวแม่จะโทรศัพท์ไปหาหลวงตา ตาของลูกนั่นแหละ ที่ท่านบวชเป็นพระมาหลายพรรษาแล้ว เดี๋ยวให้ท่านมาช่วยปัดเป่าให้นะลูก ไม่ต้องกลัวนะลูก หลวงตามาหาที่บ้าน แล้วเอาน้ำมนต์มาพรมที่รถของผมทั้งคัน และบอกว่า มึงไปเจอ เธอที่ไหน มึงก็เอาเธอไปส่งที่นั่นนะ แล้วหลวงตาก็ให้ผมเปิดประตูทั้งหมด แล้วจุดธูปหนึ่งดอก แล้วให้ผมเรียกเธอตามกลับมานะ เดี๋ยวจะไปส่งที่เดิมให้ เมื่อผมกลับมาที่จุดที่ผมเคยเจอเธอตรงนั้น แม่ผมได้เตรียมอาหารคาวหวานไว้เป็นกระทงเล็กๆ พร้อมธูปเทียนและเหล้าขาวหนึ่งขวด เอามาวางไว้ที่จุดเกิดเหตุที่ผมเจอตรงนั้น แล้วก็บอกล่ำลาเธอไม่ให้เธอตามผมกลับมาอีก เหตุการณ์คล้ายจะดูปกติประมาณหนึ่งเดือน แต่ตัวผมรู้สึกเหมือนมีคนเฝ้ามองผมอยู่ตลอดเวลา ผมจำเป็นต้องเดินทางกลับกรุงเทพครับ เพราะว่าทางมหาลัยจะออกใบประกอบวิชาชีพให้ผมครับ เผื่อจะได้เอาใบเนี้ยไปสมัครงานหรือทำอะไรก่อนหน้านี้ ทั้งๆที่ว่ายังไม่ได้รับปริญญาเลยนะครับ วันนั้นผมขับรถเข้าไปที่มหาลัยครับ ขณะจอดรถเสร็จแล้ว เปิดประตูเดินลงมา อาจารย์ครับ สวัสดีครับ เนี่ยผมจะมาทำเรื่องเอาใบประกอบวิชาชีพครับ เผื่อจะไปหางานทำได้นิดหน่อยครับอาจารย์ ฮึม แหม เรียนจบก็มีแฟนเลยนะเรา แหม สวยซะด้วย เออ ดับรถอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่ร้อนเหรอลูก เออ ไม่ชวนเขาออกมานั่งข้างนอกล่ะ ผมงงนะครับ อาจารย์พูดอะไรของอาจารย์นะครับ ผมมาคนเดียว แต่ผมก็ไม่ได้บอกกับอาจารย์นะครับ เพียงแต่ยิ้มแย่ๆรับเฉยๆครับ แล้วอาจารย์ก็เดินไปที่ตึกก่อนผมด้วย ผมจึงเดินตามอาจารย์ไปที่ตึกครับ ขั้นตอนในการเดินเอกสารก็นานพอสมควรนะครับ ผมก็ได้แต่เดินเอกสารทิ้งไว้ก่อน และค่อยเดินลงมาหาที่นั่งพักกับเพื่อนๆครับ ก็เห็นกลุ่มรุ่นน้องนั่งอยู่กลุ่มหนึ่ง ผมก็ลงไปนั่งด้วย ทุกสายตาที่น้องๆนั่งอยู่นั้น หันมามองที่ผมเพียงคนเดียว ผมก็รู้สึกแปลกๆนะครับ ทุกคนมีความรู้สึกอึดอัด เหมือนอยากจะพูดอะไรกับผมบ้าง แต่ก็ไม่มีใครพูดกับผมเลยครับ ผมก็ได้แต่เอาโทรศัพท์มานั่งปัดไปปัดมา แก้เซ็งเช็ค เฟซบุ๊ก ไปเรื่อยๆครับ สักพักหนึ่ง มีเพื่อนของผมคนหนึ่ง ทำท่าเหมือนไม่พอใจฟึดฟัดขึ้นมา และเดินมาบอกผมว่า เฮ้ย มึงพาแฟนมา ไม่แนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก กูก็ไม่ว่าอะไรนะมึง แต่มึงมานั่งเงียบใส่กัน ถ้ามึงจะทะเลาะกันน่ะ ไปทะเลาะกันตรงอื่น คนอื่นเขานั่งอยู่ เขาตึงเครียดไปหมดเลย จะพูดคุยกับมึงก็ไม่มีใครกล้าคุย อ้าว แล้วแฟนมึงกำลังก้มหน้าเดินไปไหนแล้วเนี่ย ผมก็งงนะครับ ว่าผมมาคนเดียว ไม่ได้พาใครมาด้วยนี่ อยู่ดีๆ ก็มาพูดใส่ๆกับผมอย่างนี้ ผมพลิกมือของผมดูนาฬิกา อ้าวนี่ มันก็เกือบชั่วโมงแล้วนะ น่าจะได้เวลาไปรับเอกสารแล้ว ผมเลยตัดสินใจเดินออกมาจากกลุ่มและเดินขึ้นตึก เพื่อไปรับเอกสารกับอาจารย์ แล้วก็ขับรถกลับคอนโดเลยครับ มาถึงที่คอนโดแล้ว ผมกำลังจะขึ้นลิฟต์ครับ ปรากฏว่าลิฟต์เสีย ผมเลยตัดสินใจเดินขึ้นทางบันไดหนีไฟครับ ขณะที่เดินขึ้นจากบันไดหนีไฟ เลี้ยวเข้าชั้นที่ผมพักอยู่แล้วนั้น ผมนึกตังหงิดใจขึ้นมานิดหนึ่ง ทำให้ผมต้องเหลียวหลังไปดูด้านหลัง ไฟตรงทางเดินบันไดหนีไฟ ดับลงวูบหนึ่ง แล้วเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วจังหวะนี้ล่ะครับ ไฟเริ่มกระพริบดับและเปิดถี่ขึ้นเรื่อยๆ จังหวะนี้เป็นจังหวะนรกมากเลย ภาพที่ผมได้เห็นขึ้นนั้น ผู้หญิงคนนั้นเลือดท่วมตัว ผมยาว ยืนก้มหน้าลง แต่ทำให้เห็นว่าศีรษะของเธอเปิดถลอกออกมาจนเห็นหัวกะโหลกทางด้านในเสียเลย ผมได้แต่รีบวิ่งเข้าห้องโดยทันใด เมื่อเข้าห้องก็ตั้งสติ แล้วเอาพระมานั่งสวดมนต์ เมื่อจิตใจผ่อนคลายลงก็ค่อยๆตั้งสติ เฮ้ย เราไปส่งเธอแล้ว เธอยังตามเรามาอีกเหรอนี่ ไม่นะ ไม่จริงนะ ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย คืนนั้นผมนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งคืน ผมชอบปิดไฟนั่งเล่นโทรศัพท์ครับ ผมมีความรู้สึกว่าจอมันชัดดีเวลาปิดไฟ และผมก็จะเปิดหน้าต่างแง้มๆครับ ให้ไฟลอดผ่านผ้าม่านมา และไฟก็จะสอดผ่านประตู ทำให้ช่วงประตูสว่างขึ้นมานิดนึง ทำให้เห็นอะไรได้ชัดขึ้นบ้างในห้องครับ ผมนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นาน ประมาณช่วงตีหนึ่ง ผมว่ามันก็นานพอสมควรแล้ว ชักเริ่มง่วงนอนครับ เลยกดปิดโทรศัพท์ครับ เมื่อแสงจากโทรศัพท์ดับลง แสงไฟที่หน้าประตูก็มีความรู้สึกสว่างขึ้น และภาพที่เห็นอยู่ตรงประตูตรงนั้นก็คือ เธอคนนั้นนั่นเอง มายืนอยู่ตรงหน้าประตูผมเลยครับ โอ้ ผมกลัวมากเลย ได้แต่คุมโปง แล้วท่องสวดอาราธนาคาถาต่างๆ เท่าที่จะจำได้ครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ท่องได้อยู่แค่บทเดียว ก็คือพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยแหละครับ ผมนอนคุมโปงตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนเช้าเลยครับแม่ พาหลวงตามาหาหนูหน่อย หนูเจอผีผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เมื่อแม่ติดต่อหลวงตา ก็ให้อารีบขับรถมาหาผมที่กรุงเทพเลย เมื่อหลวงตามาถึง ก็บอกว่า เอ็งเอาของอะไรของใครมาหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ของเอ็งให้เอาไปคืนได้เลย คำพูดของหลวงตาทำให้ผมงงไปกันใหญ่ ผมไม่เคยเอาของใครมาเลยนะครับ ฮะ หรือว่าเป็นของชิ้นนั้น โซฟา โซฟาที่ได้มาของฟรีนั่นเหรอ โซฟาครับหลวงตา มันอยู่ที่บ้านครับ ถ้าอยู่ที่บ้าน เราก็ต้องกลับบ้าน จะต้องไปทำลายมันให้ได้ หลังจากนั้นผมก็ได้ขับรถจากกรุงเทพกลับมาที่บ้านที่ต่างจังหวัดโดยทันที เมื่อถึงบ้านที่ต่างจังหวัดแล้ว เราก็เดินไปที่โซฟาหลังนั้น ใช้ค้อนทุบเพื่อให้โซฟามันพัง แต่ส่วนที่เป็นหนังนี้เราใช้มีดกรีดมันออกมา และภาพที่ทำให้ทุกคนตะลึงงงกันทั้งหมด นั่นก็คือ ผ้ายันผืนสีแดงนี่นั่นเอง มันอยู่ภายใต้โซฟาแห่งนี้ เมื่อคลี่ผ้ายันนั้นออก กลับเห็นเศษหนังของมนุษย์นั่นเอง เสียงหัวใจของผมเต้นละรัว ร่างกายของผมขนลุกขนพองไปทั่วตัว ตั้งแต่แขนยันถึงไขทอย หูร้อนชา จนขนาดเส้นผมบนศีรษะของผมคล้ายจะตั้งขึ้น เป็นสัมผัสแรกที่ผมได้สัมผัสถึงสิ่งลี้ลับอันนี้ เราเคยเข้าใจว่าเธอคือลมเพลมพัดที่ไปทักมาขณะเดินทาง แล้วนำเธอไปส่งแล้ว แต่เธอก็ยังกลับมาอีก จริงๆแล้ว เธออยู่กับเราตลอดเวลาที่บ้านหลังนี้ หลวงตาสวดบังสกุลให้ณตรงนั้น แล้วบอกว่าจะเอาเธอกลับไปอยู่ด้วย เธอยังไม่หมดกรรม เดี๋ยวหลวงตาจะเอาไปนำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ทำบุญให้เธอ เมื่อเธอหมดกรรมเมื่อไร หลวงตาจะปล่อยให้เธอไปอยู่สุคติ ไปผุดไปเกิดเองนั่นแหละ เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมยังคอยสงสัยอยู่ว่าเธอทำไมถึงตายและถูกสะกดวิญญาณไว้ใต้โซฟานี้ ผมจึงสืบเสาะเลาะหา จนได้ข่าวจากแม่บ้านคนหนึ่งที่เอาโซฟาอันนี้มาให้พวกผม ปรากฏว่าเมื่อก่อนหน้านี้ ข่าวดังเมื่อห้าปีที่แล้ว หญิงที่ถูกแฟนเก่าคอยง้องอนให้กลับมาคืนดีด้วย แต่หญิงผู้นั้นไม่กลับไปคืนดีด้วย ชายหนุ่มผู้อาฆาต แทงร่างเธอพรุนทั้งตัว แล้วใช้มีดกรีดหน้าผาก เอาศพเธอไปซ่อนเร้นโยนลงแม่น้ำ แต่สุดท้ายแล้ว ก็ถูกตำรวจจับตัวได้เข้าคุกไปในที่สุด ทุกวันนี้ยังหาชิ้นเนื้อส่วนหน้าผากนั้นยังไม่เจอ เมื่อผมฟังเสร็จแล้ว ผมรู้สึกคันปากมาก ว่าชิ้นเนื้อที่หายไปที่หาไม่เจอนั้น อยู่กับหลวงตาผมเอง มีใครอยากจะดูบ้างไหม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องเล่าเรื่องผีดุ เป็นกำลังใจให้โดยการกดติดตาม และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมจะทำเครื่องหมายให้คุณไว้ตรงนี้นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ